ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV ครับวันนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์พันธ์นะครับ เพื่อจะให้อาจารย์พันธ์นะครับ ขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าอาจารย์พันธ์นี่เป็นคนที่ อยู่กับตาปู นะครับ ปู่แหยายคันทอง นะครับ แล้วก็พร้อมทั้งลูกสาวตาปูด้วย นะครับ ลูกสาวตาปูนี่เป็นคนที่ เป็นแขก บ่อาจารย์พันธ์
เป็นแขก ผมยาว
เป็นแขกผมยาว อืม วันนี้นะครับ อาจารย์พันธ์สิใดตัวใดกะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ว่าอาจารย์พันธ์สิให้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์พันธ์กันเลย เดี๋ยวสิถามอาจารย์พันธ์ก่อนอ่ะนั่งสมาธิครับอาจารย์พันธ์ โอ้นั่งสมาธิล่ะ เดี๋ยวต้องใส่เงียบๆในจังหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์พันธ์สิให้ตัวใดก็จังเดี๋ยวจังคอยว่ากันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อให้อาจารย์พันธ์นั่งสมาธิก่อนจะข้าวหนึ่งก่อน นกเขากับขันนะอาจารย์ จอมปลวกข้างหลังบักอย่างใหญ่เลย ใหญ่แห้ง มื่อนี้อาจารย์พันธ์สิให้ตัวใดเนาะนี่เนาะ มันแม่นเด้ออาจารย์เด้อ เอฟ ซี กำลังรออยู่ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็อยากถูกอาจารย์พันธ์ก็สาธุสาธุสายกันพิมพ์ ช่วยกันพิมพ์สาธุนะครับ จะได้โชคได้ลาภร่วมกันกับอาจารย์พันธ์นะครับ อาจารย์พันธ์คนมีเซนส์นะครับ ลูกศิษย์ตาปู่แห แล้วก็ยายขันทองนะครับ
เป็นไง
คุณผู้ชมนะครับ
เล่ เป็นยังสิงไง
งูสิงใหญ่
กับเล่นไง
งูสิงกับแลนใหญ่ อยู่หม่องใดเนาะอาจารย์งูสิงกับแลนนี่อยู่หม่องใดเนาะนี่เนาะ
ตะโบ
หืม อยู่แถวตะปู อืม
ปิตะโบ
อืม โอ้จอมปลวกข้างหลังก็ใหญ่แห้ง เอาสมาธิดีๆ นั่งดีๆอาจารย์นั่งดีๆ เอาแม่นๆเด้อสามตัวตรงๆโหลด สามตัวสองตัวงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี่แหละ อืม อ่ะแม่นๆอาจารย์แม่นๆสาธุสาธุ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ช่วยกันพิมพ์สาธุด้วยนะครับ กับอาจารย์พันธ์คนเดิมนะครับ คนมีเซนส์นะครับ ลูกศิษย์ปู่ตาแหยายขันทอง มื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วแหละ เอาตรงๆอาจารย์ตรงๆแม่นๆจะๆชัดๆเอาให้ชัดๆอาจารย์ ดูถอนหายใจแห้งเลย
ฮ้อน
ฮ้อน โอ้ โห หายใจ สุดยอด ตรงๆอาจารย์ตรงๆ
แผล
ปูแห
น้ำท่อ
ครับ
สมุด
ครับโอ้ บอกตะปูอ่ะ มันแม่นเด้อ
จิตเลือเตโบ
อืม
สมุนมาขอลีน้ำ
อืม
บ้าใส สมุนตัดบอด
อืม
สมุนเทยศ
อืม
เรือน้อย กินเนาะ
สิให้เลขให้เบอร์สิแม่นแม่นว่องวันนี่
สามตัวสามตัว
สิเอาสามโตเลยบ่ โอ้นั่งกันเลยตัวนี้ สาธุสาธุอาจารย์พันธุ์ แม่นเด้ออาจารย์ อาจารย์พันธุ์กำลังนั่งสมาธินะครับ แม่นแม่นเด้ออาจารย์เด้องวดนี้ อย่าให้ผิดนะ อืม อย่าให้ผิดนะอาจารย์นะ ห้ามผิดนะ งวดนี้ สามตัวตรงๆเลยอาจารย์เด้อ โปรดดูโปรดหลานแน่ ขอให้ปังๆขอให้แม่นๆขอให้มันมาน ลูกหลานสิได้ ให้ดำรวยกันสุขคน อืม แต่ออกปังๆลูกหลานก็สิได้ ซื้อ น้ำส้ม มาถวาย ซื้อเหล้า มาถวาย เอาให้ตรงๆเด้ออาจารย์เด้อ อาจารย์พันธุ์ อืม อืมอืมแม่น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  อืมแม่นแม่น
โอเค
แม่นแม่นออกแท้
โอเค
ออกแท้บ่อาจารย์
ตะโบ
อืม
ปี
อืม
พี่สาวคนเดียว
มีลูกสาวคนเดียว
หนึ่งแปดสอง
ฮะ
หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง มั่นใจบ่อาจารย์
มันใช่
เอาแน่นอนเอาให้แน่นอนมึงอาจารย์ ยังตัวเก่าบ่คือตัวใด
ผมเคยติดมาแล้วเทอร์โบ
บ่เคย
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งฮะ
หนึ่งแปดสองก็ถือแล้วเจ็บมันดี
หนึ่งแปดสอง
ครับ
แน่นอนตัว เลขสามตัวหนึ่งแปดสอง ขอจักสองตัวนะครับ ขอสองตัวตรงๆนะอาจารย์
ลองมา
ครับผม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนั่งนั่งเอาให้แม่นๆเด้ออาจารย์เด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
อืมเอานั่งให้แม่นๆเอาให้แม่นๆเด้ออาจารย์
เดี๋ยวลองมา
ครับผมสาธุสาธุ ขอเลขสองตัวในอาจารย์ก่อน
นี่เนาะ บ่ เหลือ มาละ หมด
ครับ
ล่างมา
ครับผม
ศูนย์สอง
หืม
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองแน่นอน
ออกแน่นอนบ่อาจารย์
ล่าง
ครับ
ล่าง จะบนนี้ อยู่บนหนึ่งแปดสองล่างสอง
หนึ่งแปดสองกับ ศูนย์สองบ่อาจารย์ แน่นอนบ่อาจารย์
วิญญาณดอ
ปูแหกับยาคันทอง
มีสาวคนหนึ่ง
มีมีมีหยังเกาะ
มีสาวหนึ่งอย่าง
มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ไผให้ไผให้หนึ่งแปดสองนี่
ฮะ
หนึ่งแปดสองไผให้ ปู
อาจารย์
อาจารย์ใดให้
อาจารย์พันละ
อาจารย์พันละให้ หนึ่งแปดสอง ไม่เลขเอามาจากไสเลขหรือเลขอะไรเอามาจาก
นี่กระโบ
เลขปูแห
คือถือ
อืม
ที่บาท
เคยถือแล้ว
ถือที่บาท
เนาะ ปูแหหายแล้ว
แต่ก่อน เขาเล่นยังเล่น หนึ่งแปดสองศูนย์สอง ลอง
หนึ่งแปดสอง กับศูนย์สอง
ผู้ให้
ผู้แห่ให้ ยาคันทองบ่ให้บ่
อ่านกัน
เพิ่นให้นำกันเลย
เมื่อไปยังตัวพี่หันเย่ไป
บ่ แล้วก็ลูกสาวเพิ่นบ่ให้บ่ลูกสาวเพิ่น
มันนอนตานอน
ลูกสาวยังนอนถ่าอยู่ ลูกสาวนอนอยู่บ้านให้เลขบ่ ลูกสาวแม่นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งลูกสาวเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ให้เลขบ่ ลูกสาวเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิให้บ่เพิ่นให้ตัวใด ลูกสาว ปูแหกับยาคันทอง นั่งเบิ่งดีๆลูกสาวเพิ่นสิให้บ่งวดนี้
อืม
อืม อ่ะแม่นๆอาจารย์แม่นๆ
ลอง
อืมลูกสาวเพิ่น
ลอง ลอง สอง ศูนย์สอง
จะได้เกาะซื้อบ่ให้กลับเลยบ่เฮ้ยจะได้
บ่ให้กลับ ตาโป
เพิ่น ตาปูบ่ให้กลับ
บ่ให้กลับศูนย์สองหลังบ่กลับ
ศูนย์สองล่างก็บ่ต้องกลับ แล้วก็หนึ่งแปดสองได้ให้กลับบ่
บ่บนอย่างเดียว
หนึ่งแปดสองนี่บนอย่างเดียว
บน
อืม บ่บ่ต้องกลับเลย ปูแหให้ซ้ำนี่มั้ฮะ
ศูนย์สอง ศูนย์สอง
ศูนย์สองนี่เลขไผเลข
ตะโบ
เลข เลขตาปูคือกัน
ลูกสาวให้
ลูกสาวให้ศูนย์สอง
สาวตะโบ
บ่ ลูกสาวตาปูนี่หน้าตาจะได้น้อ
ขึ้นเดียตะคม เหงา
อินเดีย
ทำมาพ่อนเด้อพอหลุด
อืม อืม แต่ตา อาจารย์พันธุ์นี่กินเหล้าเครื่องเกี่ยวเมาบ่
ว่าเนาะ
เมาเลย ห่วย
อืม
นี่สิไปเมาก่อนตาปู ตาปูแล้วสิมีหมูกินบ่แต่ตาอาจารย์พันธุ์ไปเมาก่อน หืม อาจารย์พันธุ์ ให้เลขนี่งวดประจำวันที่เท่าไหร่
บ่
วันที่เออวันที่เท่าไหร่ก็
ที่หนึ่งกรกฎาคม
หนึ่ง กรกฎาคม
เห็นบ่
แม่น
สิบหมด
เออ
ให้ที่สิบหมด
เออ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่
ครับ
ให้
จะบ่ให้ช่อยสิบหมด
ให้ซอยเสียหมด
ให้มีรถ
โอ้ให้มีรถ
ที่ งามดีมันเปรี้ยว
ให้มี วี เอ็ม ดับเบิลยู มาขี่
ที่บอด
สีบ้านพร้อม
สิบล้าน
สิบล้านอีก
อืม
ปูตะปูสิซอยสิบล้านเลย สาธุเด้อตะปู
ข้าทำล้าน
เออ
ข้าออกมาสิบล้านจะบด
อืมก็ตะปูสิซอย
สิบอนสิบ
สาธุตะปูสาธุสาธุ ซอยในแม่ตะปูแห่งลูกหลานแห่งทุกข์แห่งยากอยู่ ซอยลูกหลานแน่ตะปูเอ้ย รางวัลที่หนึ่งก็ให้มาเนี่ย เลข หนึ่งแปด หนึ่งแปด
สองหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งแปดสองบ่
จะลอง
อืมอืมล่างยังเกาะ
จะลอง ศูนย์สอง
อืม ศูนย์สอง หนึ่ง สอง อืม
มาประกาม
หืม
ก็
เลขบ่งามบ่เลขตัวนี้งามบ่ เลขนี่แล้วงามบ่
หนึ่งสอง
ฮะ
งามแล้ว
งาม
อีตัว
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์พันธ์นะครับเพื่อจะให้อาจารย์พันธ์นะครับขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าอาจารย์พันธ์นี่เป็นคนที่ อยู่กับตาปู นะครับปู่แหยายคันทอง นะครับแล้วก็พร้อมทั้งลูกสาวตาปูด้วย นะครับลูกสาวตาปูนี่เป็นคนที่ เป็นแขก บ่อาจารย์พันธ์
นี่แค่ ผมยาว
เป็นแขกผมยาว อืม วันนี้นะครับอาจารย์พันธ์สิใดตัวใดกะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าอาจารย์พันธ์สิให้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์พันธ์กันเลยเดี๋ยวสิถามอาจารย์พันธ์ก่อนอ่ะนั่งสมาธิครับอาจารย์พันธ์ โอ้นั่งสมาธิล่ะ เดี๋ยวต้องใส่เงียบๆในจังหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์พันธ์สิให้ตัวใดก็จังเดี๋ยวจังคอยว่ากันนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อให้อาจารย์พันธ์นั่งสมาธิก่อนจะข้าวหนึ่งก่อน นกเขากับขันนะอาจารย์ จอมปลวกข้างหลังบักอย่างใหญ่เลย ใหญ่แห้ง มือนี้อาจารย์พันธ์สิให้ตัวใดเนาะนี่เนาะ มันแม่นเด้ออาจารย์เด้อ เอฟ ซี กำลังรออยู่ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็อยากถูกอาจารย์พันธ์ก็สาธุสาธุสายกันพิมพ์ ช่วยกันพิมพ์สาธุนะครับจะได้โชคได้ลาภร่วมกันกับอาจารย์พันธ์นะครับอาจารย์พันธ์คนมีเซนส์นะครับลูกศิษย์ตาปู่แหแล้วก็ยายขันทองนะครับ
เป็นไง
คุณผู้ชมนะครับ
เลย แล้วยังสิ่งไง
งูสิงใหญ่
กับเล่นไง
งูสิงกับแล่นใหญ่ อยู่หม่องใดน้ออาจารย์งูสิงกับแล่นนี่อยู่หม่องใดน้อนี่เนาะ
ตะโบ
หืม อยู่แถวตะปู อืม
ปิตะโบ
อืม โอ้จอมปลวกข้างหลังก็ใหญ่แฮง เอาสมาธิดีๆ นั่งดีๆอาจารย์นั่งดีๆ เอาแม่นๆเด้อสามตัวตรงๆโลด สามตัวสองตัวงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี่แหละ อืม อ่ะแม่นๆอาจารย์แม่นๆสาธุสาธุ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ช่วยกันพิมพ์สาธุด้วยนะครับกับอาจารย์พันคนเดิมนะครับ คนมีเซนส์นะครับลูกศิษย์ปู่ตาแหยายขันทอง มื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วแหละ เอาตรงๆอาจารย์ตรงๆแม่นๆจะๆชัดๆเอาให้ชัดๆอาจารย์ ดูถอนหายใจแห้งเลย
ฮ้อน
ฮ้อน โอ้ โห หายใจ สุดยอด ตรงๆอาจารย์ตรงๆ
แผล
ปูแห
น้ำท่อ
ครับ
สมุด
ครับ
มาขอ
ขอโศกขอลาบน้ำครับ
เลือก
อาจารย์ เอาให้ตรงๆนะครับ
เยียงทอง
ครับ ลูกสาวเพิ่นพร้อมเด้ออาจารย์เอิ้นมาพร้อม ที่อาจารย์บอกว่าลูกสาวเพิ่นคนหน้าตาคมๆเอิ้นมาให้โชคให้ลาภนำ
หยุด
อืม
ต้องมันชุดหนึ่ง อีกล่าง
หืม
ล่างชุดหนึ่ง
เด็กล่างต้นนี่ให้ศูนย์หนึ่งบ่
ครับ
ศูนย์หนึ่งแน่นอน
ครับ
ต้นศูนย์สอง
หนึ่งปีสอง
หนึ่งแปดสองคือเก่า
ศูนย์หนึ่งอีกล่าง
อืม
ศูนย์สองบ่
ฮะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองบ่เอา
อืม
บ่บ่บ่เอาแล้ว เปลี่ยนใหม่
ศูนย์ศูนย์เออ
เปลี่ยนให้เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
เสาละหายละ
ลูกสาวให้แล้ว
หนึ่งสองนอน ศูนย์หนึ่งเจ็ดมัน
ศูนย์หนึ่ง อ่ะอาจารย์ ได้เลขได้โชคได้ลาบแล้ว ตัวนี้เลยบอกอาจารย์
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งย่อศูนย์สองดีครับ
สาธุสาธุอ่ะนี่ล่ะลาเพิ่นแล้วเนาะ ขังกลางลาเพิ่นเออ เอออาจารย์เอาไว้เพิ่นดีๆเออ
ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขา
ออกแท้บ่
หนึ่งแปดสองศูนย์หนึ่ง
หนึ่งแปดสอง กับศูนย์หนึ่ง
ไปชอนระบบ
ไปเสือเอาเลย
เสียเลย
ให้ เอฟ ซี ไปเสือเอาเลยงวดนี้ บ่ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เอาฟันธงให้เพิ่นแหน่
ร้อย ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้โหอาจารย์พันมั่นใจโอ้โห โอ้โอ้อาจารย์พันมั่นใจแห้ง